ปอด ลม อย่าบอกนะติด โอ้ โอ้ โอ้หลุดวะ แลนย้อนวะโอ้บุรุษบุรุษบุรุษ เบ็ดว่าเขาเนื้อฮะเมื่อกี้นี่ โอ้ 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 ปลาวะ ปลา โอ้โอ้ดัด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 ปลา โอ้เอาเยอะโอ้ มา ปลาอยู่แถวนั้นนะ ตะเพียนเขา เอา เอาอีกแล้ว ผ่านต้นกับหมาโอ้ตะเพียนไงตะเพียนไงต้นต้นต้น แต่ปลาไหนไงตัวนึงมัน เอา เอาเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ โหตัวใหญ่อยู่ตรงไหนต้น ลุยน้ำตีฮะ ไม้นี่นี่ คนลงไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าน้ำมันอยู่นี่มันลึกเนาะ โอ้ เอียงปลาวะ ปลาวะ โอ้ปลาปลาปลาโอ้ได้ขยะมา เอาต้นตัดได้อีกจานนึงนะครับผม แต่ว่าผมได้ขยะไหมนี่ว่าป่าเนาะ
เออบ่เมียเวียดนามไหมมันเป็นเจ้าของห้อง
โอ้เจ้ามีน้ำเหรอ
เอาตัวบัวนัวรู้
โอ้รู้แล้ว
บ่
ตึกตึกตัวตึกบนตึกป่าเลย โอ้ป่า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  โอ้ โอ้ตาย เกาะอะไรอีก ดอกแรกกอเลยครับผม ยังไงต้นมื่อนี่ ก็รู้สึกสุดยอดวะ อ่ะยกยกไปพี่น้องมึงนะยกขึ้นนะสูงๆนะ นี่ก็ หวังว่าจะมีแต้มโซฟี่ให้พี่น้องมึงอยากแต้มนะแต้มรุ่นสี่หาโลครับผม อาเถอะมา โอ้โห หลุดนี่ไหนเป็นยังไง มันหลุดก็ ถืออย่างวะ ตึกตึกอยู่เมื่อกี้ อาจจะเสียดง่าไม้ก็ได้ <laughs> ง่าไม้ใต้น้ำนะ บึง มีเกตป่ะถ้ามีเกตแต่ว่าปลาละมอแมนปลาครับผม อาจจะถือง่าไม้ใต้น้ำเมื่อกี้นะ เอาไปนั่นลองบึง ตึกแล้วตึกแล้วโอ้ นี่ละของแท้พี่น้อง นี่ละของแท้ นี่ ฉันเป็นของแท้ นี่ละของแท้ครับผม มีไตฮะมีไตฮะ ไปบุนี่ เอาหนัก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  หนักด้วย อ๋อ หนัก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  โอ้ ไปยังวะ มีแต้มมีแต้มนะมีแต้ม หนักอยู่ไปยังวะ เออปลาตะเพียนนะผมตะเพียน ตะเพียน โอ้แต่ว่ามันอยู่ในน้ำมันต้านเนาะก็คิดว่าเป็นของไงนะฮะเขาทางหนักแต่ว่าก็บ่ใหญ่ไปไหนครับผมความจริงแล้วเนาะ เดี๋ยวไปเบิ้งกัน สนสูตรครับผม ชิง นี่นะฮะ อีกแต้มหนึ่งของเรา ตะเพียนนะผม ตะเพียนฮะตะเพียน เข่าขางลำตัวครับผม ทะลุปัดเลย มันหมานถ้ามันหมาน โอเค แก้หนาว
ใจละ
เพราะมันมีฝนสันมือเนี่ยจะมายังไงบุเนี่ย เมื่อวานนี่ตากตากฝนกลับด้วยเมื่อวานเนี่ยใจรักทำไง ขี่รถตากฝนกลับ
Okay.
ไป ไปต่อกันเถอะ โอ้หลังปุด โอ้ยยัง ป่าอยู่บ่หรือยัง ขึ้นหนักแท้ ขยะได้เนี่ย ขยะพี่ขยะ <laughs> ขยะขยะ ตึกตึกตัวตึกบนตึกป่าเลย อู้ปลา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  ปลาปลาปลา ปลา เออ มันคือบ่ดิ้นมา นึกว่าขยะไหมดิ้นแล้วเมื่อกี้นี่ ดิ้นดิ้นดิ้นละงึกยึกยึกยึกละ คิดว่าป่าละ ตัวตัวใหญ่นะพี่ มันก็เลยบ่ดิ้นบ่วะ แม่นบ่มันป่าหรือขยะวะอู้ดิ้นละดิ้นละปลาปลาปลา เออขอปลาเรียบร้อยเลย โอ้ปลายังมาไหนนี่เนี่ย ตะเพียนนะผม โอ้หลุดแล้วเนาะ ตรงน้ำมาตรงน้ำมาแบบนี้ตรงน้ำมา ตะเพียนโอ้ตัวใส่งามอยู่ ตะเพียนตะเพียน ตะเบ็ดทะลุแล้วครับผม ตะเพียนนะตะเพียน ตะเพียน โอ้ยทรงหนักพอเกาะงามไหมเอาพอมาเลยนี่ เกาะห่วงอย่างครับว่ามา นี่ฮะแจ่มงาม โอ้ตะเพียนเนี่ยไข่ครับผม ไข่เต็มท้องเลย อือ มันหมานทำมันมัน ไปฮะ ง่ายไหมลองมือครับผมหยับมาจากหน่อยประมาณร้อยเมตรนะฮะ บริเวณนี้ ป่าน่าจะ เข่าดีฮะแต่ว่าหม่องกอลายฮะตรงนี้ฮะ แนวกอมันลายฮะ โอ้ โอ้ตาย <laughs> เกาะลายอีก ดอกแรกกอเลยครับผม เม็ดไอ้กอละดอกนี่ขาดแท้เลย โอ้ขาด เรียบร้อยแล้วครับผม เก็ เป็นว่า ไม้นี่นะฮะปลาในไงครับดึง ดึงเพื่อลงน้ำครับผมเดี๋ยวเขาจะมาลองตีเบิ่งฮะมันจะได้ปลาปะ คือตุดตาอะไรเถอะ โอ้สายที่สั่นโอ้สายขาดด้วยเนี่ย สายขาดสายขาด เอ้า อีหยัง อีหยัง ขึ้นหนักเนี่ยปลาบ่ ปลาวะ ขึ้นนิ่งฮะ อีหยัง อย่าบาเกาะ เกาะดิเนี่ย ปลาบ่ มันเพิ่งต่อสายเมื่อกี้นี่ไหม โอ้หลุด หลุดหรือขาด โอ้ขาดอีกแล้ว อ้า หึ หึบ่ขาดเว้ย บ่ขาดเว้ย บ่ขาดฮะบ่ขาดจบเกียร์ได้สายมาพร้อม ไปเบิ่งปลาตะเพียนมาต้นกัน โอ้สายสั่นแล้ววะสายขาดไหม ลองตัวปะ อู้ป่าเขาเลยนี่คือมันคักแล้วปะ
ป่าเขาห้ามคุณแล้ว
นั่นปะ ฝนมาแล้วฝนกันเลย เอาไปพุ่นนั่นละไอ้เอาไปพุ่นละไปพุ่นละ เดี๋ยวต่อสายหนาก็ ขึ้นพุ่นเว้ย โอ้ฝนกลับมาแล้วพี่น้อง สายพี่อีต่อเลยที่สายพี่อีไอ้ มันสั่นละ มันพุยตีไปตีมาแล้วมันพุยอะไรขาดมันขาดช่วงกลาง โอ้ นี่ยังวะ วัด เออ โอ้ผุนอยู่กลางหน้ามึงไหม มันขาดไว้กลางหน้ามึงอะ นี่ยังวะ อ่ะ สองมือซ้อนแล้วนี่ วันนี้ก็มาเลยวันนี้ ได้ปลากระบอกสองตัวปลาตะเพียน สี่ตัว ฝนตกก็เลยกลับก่อน
ใส่ข้างนี้ฟังฟังนี่ใส่หน่อย
อืม ไม่ก็มีตัวใหญ่อยู่ปลาตะเพียน พุ่นบอกใหญ่อยู่ฟังนั่น พี่พายพี่ไอ้ปะ ที่เท้าอ่ะที่เท้าไอ้หมอ เฮ้ยแต่พอมันขาดละเมของไอ้น่ะเนี่ยน้อง เออ
บ่ตีแล้วกูเด้
โอ้พี่เขาที่ไม่ขาดไปว่าหัน โอเคฮะตอนนี้เขาเขาก็ย้ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม เมื่อกี้เพิ่งเอาปลาข้อขึ้นมาฮะเพราะว่าตอนแรกเขาวัดขึ้นมาเนาะแล้ววันนี้เอ็นขาดฮะมันถือปลาฮะแล้วมันขาด โอ้ หาต้นไม้ โอ้ได้ปะไหนไงมา ไอ้นี่บ่ อู้ผ่านต้นอัดปลาขึ้นมาเลยผม ปะไหนไงเนี่ยตัวนี้
แก่มือสำเร็จแล้ว
ไม่ โอ้ตัวนี้ ใส่หาโลครับผม เออ เนี่ยฮะทีมงานที่มาตกปลาทำกันนะฮะ เขาจะกลับละเขาจะค้ากลับละ เดี๋ยวเขาจะตกปลาต่อสักแป๊บนึงฮะเดี๋ยวเขาก็จะกลับเพื่อน ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าละ ห้าโมงก็เริ่มเก็บของกลับนะฮะ ไปไปต่อกันพี่น้อง นี่แล้วลองง่ายมาหมายนี้เบิ่งครับผม ตีสักพักนึงเขาก็จะกลับละถ้าบ่มีตกละ เพราะว่าตอนนี้อากาศ ก็ครึ้มเนาะอากาศครึ้มฝนทงที่ตกแล้วฮะตั้งเข้ามาแล้วครับผม อัดมานี่ร้องมึงจะบึดนะ ถ้ามีแต้มเพิ่มนะ เรียบร้อยครับผมโอเคฮะมื้อนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะสี่โมงกว่าจะห้าโมงแล้วฮะ เขาก็ว่าจะพากลับละ ไปไปพาต้นกัน ต้นพาต้นกลับครับผม ตอนนี้ฝนตั้งเข้ามาเนาะแล้ววันนี้ ด้านฝนตกห้ำก็เลยว่าจะฉวยโอกาสกลับก่อนฝนนะผมไปเบิ่งผลงานกันฮะ หมดตั้งเข้ามาแล้วฮะ <laughs> ไปบุ้งคนงานกันพี่น้อง ไปไหนน้องยกขึ้นปะ เอาไม่แล้ววะ ไปไหนฮะ อีกแต้มหนึ่งนี่แหละคือ แต้มอำลาของเขาเนาะเขาจะพากันกลับละเดี๋ยวฝนมาเดี๋ยว มันจะทำเขาอีก ยังไงต้นมื้อนี่ ก็รู้สึกสุดยอดปะ
ไปขาดสองถุง
อ่ะยกยกไปพี่น้องมึงนะยกขึ้นนะสูงๆนะ
บ่ทัน
<laughs> นี่แหละครับแต้มของเขานับว่าได้แค่กับหลายสิบสิบกว่าพุ่นแหละฮะ
Okay.
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันเพียงแค่นี้เนาะฝากกดติดตามกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพร้อมเนาะ คลิปหน้าเขาจะพาพี่น้องไปให้ยังกันติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องสำหรับวันนี้ต้องกล่าวเข้ามาบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปกลับบ้านกันเราฝนที่ตกห้ำแล้ว
รู้แล้ว